ซูชิเริ่มต้นที่จานละ หนึ่งร้อย เยน สวัสดีค่ะ เราจะพาทุกคนไปกินซูชิสายพานในญี่ปุ่นกันนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าฮามะซูชิ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบกินปลาดิบสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่ร้านก็คือมีเมนูให้เลือกหลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เลือกกดสั่งได้ง่ายๆที่จอแท็บเล็ตเลยค่ะในหนึ่งจานก็จะได้สองชิ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นบางอย่างก็จะได้หนึ่งชิ้นนะคะ และที่ร้านก็จะมีซอสต่างๆให้เลือกใส่ด้วยนะคะ แล้วก็มีวาซาบิด้วย
กุ้งกุ้ง ว้าวน่ากินไหมคะ น่ากินอยู่นะ อีกรอบนะ ด้วยไก่ป๊อปไก่ป๊อป นี้ก็คืออร่อยมาก กุ้ง จะได้กินมา ไอติมมาแล้ว มีไอติมด้วยนะทุกคน ไอติมก็จะ แข็งๆหน่อย แข็งมากเลยแหละ
พอเราทานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดโอเคเคสุรุเลยค่ะ วันนี้เราก็จะไปจ่ายตังค์กันเลย
しております。ありがとうございます。預かりします。ポイントカードやクーポンお持ちですか？会計がさんぜんひゃくじゅうさんえんになります。アイディー払いこちらの機械からお願いします。ありがとうございます。こちらレシートのものになります。ありがとうございました。またお願い。
มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกินอะไร แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย